ด่วน สถานการณ์ชายแดนไทยกลับมาร้อนแรงอีกครั้งหลังจากกองทัพไทยได้ส่งสัญญาณตอบโต้ที่ชัดเจนต่อการยั่วยุจากอีกฝ่ายด้วยการเสริมกำลังทหารและยุทโธปกรณ์เต็มรูปแบบเพื่อปกป้องอธิปไตยและความมั่นคงของประเทศอย่างเด็ดขาดแหล่งข่าวจากกองบัญชาการกองทัพบกระบุว่ากองกำลังเฉพาะกิจชายแดนได้รับคำสั่งให้เตรียมพร้อมในทุกพื้นที่โดยเฉพาะจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่มีความเคลื่อนไหวผิดปกติสถานการณ์ในขณะนี้ถูกจับตามองจากทั่วประเทศเนื่องจากนี้อาจเป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครละเมิดแผ่นดินแม้แต่นิ้วเดียวยอ ณอาหน้าสองรายงานจากแนวชายแดนภาคตะวันออกเผยว่าหน่วยลาดตระเวนพิเศษของไทยได้เพิ่มความเข้มงวดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหลังตรวจพบความเคลื่อนไหวของกองกำลังต่างชาติที่พยายามเข้ามาใกล้เส้นเขตแดนการเสริมกำลังของไทยในครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการตอบโต้เท่านั้นแต่ยังเป็นการแสดงศักยภาพของกองทัพไทยที่พร้อมรับมือทุกสถานการณ์ทั้งในเชิงรุกและป้องกันพร้อมใช้เทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่เช่นโดรนลาดตระเวนกล้องตรวจจับความร้อนและระบบสื่อสารเข้ารหัสที่ทันสมัยเพื่อควบคุมสถานการณ์อย่างมีประสิทธิภาพโลย่อหน้าสามกองทัพไทยย้ำจุดยืน นอยอย่างชัดเจนว่าจะไม่ปล่อยให้ความมั่นคงของชาติถูกคุกคามโดยมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการร่วมระหว่างกองทัพบกกองทัพอากาศและกองทัพเรือเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวกรองและประสานงานในการปฏิบัติภารกิจการเคลื่อนไหวในครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลอย่างเต็มที่พลเอกผู้บัญชาการทหารบกกล่าวว่าทุกชีวิตของทหารชายแดนคือเกราะป้องกันของแผ่นดินเราจะรักษาอธิปไตยของชาติไว้ด้วยเลือดและหัวใจของเราดับควายย่อหน้าสี่ขณะเดียวกันมีรายงานว่ากองทัพได้ส่งหน่วยรบพิเศษจากภาคอีสานและภาคเหนือไปเสริมกำลังในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูงโดยมีการเคลื่อนย้ายรถหุ้มเกราะล้อยางปืนใหญ่สนามและเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเข้าไปยังจุดยุทธศาสตร์ต่างๆการปฏิบัติการทั้งหมดดำเนินไปอย่างเงียบเชียบแต่มีประสิทธิภาพสูงเพื่อไม่ให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่ประชาชนแต่ยังคงรักษาความพร้อมรบในระดับสูงสุดเปลวไฟย่อหน้าห้าเสียงเครื่องยนต์ของรถถังและการฝึกซ้อมยิงจริงในพื้นที่ชายแดนสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วบริเวณชาวบ้านในพื้นที่แม้จะรู้สึกตึงเครียดแต่ก็แสดงความภาคภูมิใจที่กองทัพไทยยืนหยัดปกป้องแผ่นดินหลายคนบอกว่าเราเชื่อในทหารของเราถ้าใครมารุกรานประเทศไทย ทอยจะไม่ถอยเสียงเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงพลังแห่งความสามัคคีของประชาชนและทหารไทยที่พร้อมสู้เพื่อชาติจานดาวเทียมย่อหน้าหกนอกจากนี้ยังมีการใช้ระบบดาวเทียมตรวจจับและการวิเคราะห์ภาพถ่ายทางอากาศเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของกองกำลังต่างชาติอย่างใกล้ชิดศูนย์เทคโนโลยีทางทหารของกองทัพไทยรายงานว่าขณะนี้มีการเฝ้าระวังแบบเรียลไทม์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและสามารถระบุพิกัดได้อย่างแม่นยำเพื่อให้ผู้บังคับบัญชาตัดสินใจได้ทันทีหากมีการบุกรุกหรือการโจมตีใดๆสัญลักษณ์การชนกันย่อหน้าเจ็ดการแสดงพลังของกองทัพไทยในครั้งนี้ไม่ได้มุ่งหวังการเผชิญห นะแต่เป็นการยืนยันสิทธิ์ของชาติในดินแดนของตนเองรัฐบาลไทยออกแถลงการระบุว่าไทยเคารพเพื่อนบ้านแต่จะไม่ยอมให้การยั่วยุหรือการละเมิดใดๆผ่านไปโดยไม่มีการตอบสนองนี่คือการปกป้องศักดิ์ศรีของชาติที่ไม่มีวันยอมแพ้ต่อแรงกดดันจากภายนอกนกพิราบย่อหน้าแปดในอีกด้านหนึ่งกระทรวงการต่างประเทศไทยยังคงเปิดช่องทางการเจรจาเพื่อหลีกเลี่ยงความขัดแย้งที่อาจบานปลายโดยยืนยันว่าไทยต้องการสันติภาพแต่ความสงบต้องมาพร้อมกับการเคารพซึ่งกันและกันหากอีกฝ่ายยังคงยั่วยุหรือกระทำการละเมิดไทยก็พร้อมใช้กำลังป้องกันตัวอย่างค่ะ ถูกต้องตามกฎหมายระหว่างประเทศไทยย่อหน้าเก้านักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงมองว่าการเคลื่อนไหวของกองทัพไทยในครั้งนี้เป็นสัญญาณเตือนแรงที่แสดงให้เห็นถึงความพร้อมทั้งทางทหารและจิตใจของชาติการปกป้องอธิปไตยไม่ใช่เพียงหน้าที่ของทหารแต่เป็นภารกิจร่วมกันของประชาชนทั้งประเทศทุกสายตากำลังจับจ้องว่าเหตุการณ์นี้จะคลี่คลายด้วยการเจรจาหรือจะนำไปสู่การปะทะอีกครั้งป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงย่อหน้าสิบบรรยากาศชายแดนในขณะนี้ยังคงตึงเครียดแต่กองทัพไทยยืนยันว่าทุกยังอยู่ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดพร้อมรับมือได้ทุกสถานการณ์พลเอกผู้ บัญชาการทหารสูงสุดกล่าวปิดท้ายว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครมาท้าทายอธิปไตยของเราอีกต่อไปหากต้องสู้เราจะสู้จนถึงที่สุดเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วเสียงนี้ดังก้องไปทั่วประเทศปลุกใจคนไทยให้รวมพลังอีกครั้งเพื่อชาติและเกียรติศักดิ์ของไทย